วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาส ลงพื้นที่ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อติดตามและรับฟังปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งบ้านบาเงะ และปัญหาทรายสไลด์กั้นช่องทางเดินเรือของชาวประมงพื้นบ้าน ทำให้ไม่สามารถเดินเรือได้ สำนักงานสภาเกษตรกรจึงได้ประสานสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาลุ่มน้ำที่ สี่ และร่วมประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคลองบาเกะตื้นเขิน วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาส บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ สี่ จัดเวทีประชุมรับฟังปัญหาความคิดเรื่องการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำของประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง สอง และ สิบสาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เพื่อรับฟังประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แลกเปลี่ยนแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและระยะยาว และแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป